โอ้ Megalodon แม่ง ตัวใหญ่บึ้มๆเลย โอเคเดี๋ยวเราดูตัว shiny ปึ๊บ Megalodon shiny แปดสิบยี่สิบ มันจะยังอยู่หรือเปล่า โอ้เจอแล้ว Megalodon shiny โมซาซอ โอ้สีสวยดี จะเห็นแกไง แล้วน้องก็ขึ้นไปจากน้ำเนาะ ไปเลยไปชิดซ้ายเลยน้องชาย ไม่ว่ะ เฮ้ย ไปไหนนะ เฮ้ย มีเลย มองไม่เห็นหรอ เฮ้ยยิงกันลงน้ำไปทำไมเนี่ย มามามา มาน้ำตื้นดีกว่า เฮ้ยไม่ค่อยโดนนะ กูจะโดนข้อหาทารุณกรรมสัตว์ไหมน่ะ เฮ้ย ระแวงว่ะ มันมีตัวเด็กบนหัวบอก นั่นแหละ ไม่คือ เฮ้ยทำไมเราไม่ทำเน็ตวะ เฮ้ยไปไหนแล้วเนี่ย ให้หยุดให้หยุดปวดแขน โอเคถ้าจะนอนนอนตรงเนี้ย very good ว้า เดี๋ยวเราเทมซะหน่อยโอ้มันสีน้ำเงินน่ะเนาะ อุ้ย ยาแมงตกใจหมด ตัวไม่ใหญ่มาก หนึ่งจุดหนึ่ง ก็พอแบบแล้วไปตรงติงแถวบ้านได้อยู่ เว้ย เชี่ยแมงกูตกใจหมด ใช่มี่ เวนิกูดแล้วได้มาตัวหนึ่งละ วีเก้าเววุน What the fucking shit โอ้ยแม่งหอบลง เฮ้ยตัวไหนมันทำไงวะ เลือดหนึ่งแสนกว่าคงไม่คุ้มที่จะไปยื่นหน้าไปหามัน เฮ้ยเดี๋ยวเราสำรวจเกาะนี่ต่ออีกสักหน่อยละกันแต่ว่า นั่นตัวอะไรวะ วันนี้นอกเรา เฮ้ย มีตัวอะไรน้องบอก เฮ้ยไม่มี เฮ้ยถ้าหมาตัวนี้ตายเนาะ ผมไม่ได้เสียดายอะไรมาก หรือเปล่า อ๋อเสียงเกมเบส น่ากลัวว่ะ จะมีตัวอะไรโผล่มาดึงขาไหมล่ะ ไม่มีหรอก โว้เบดไอเมกาโลดอน เห็นว่าบอกแล้วว่าด้านล่างมันโคตรสวย เฮ้ยแล้วมันตัว อะไรวะน่ะ โอ้ชิต ไพซันไวเวิร์น กัง มัน โอ้ชิต ไม่โดน เยี่ยม โดนสักที นี่คืออะไรเว้ย สปิริตโดโด โอ้นี่มันเกาะไวเวิร์นวะเนี่ย อ่ะ เหี้ยแขนกูอ่อนหมดแล้ว ไม่เล่นแล้วกูจะกลับบ้าน ไอ้เหี้ยน้ำตากูไหลแล้ว ไม่หาเยอะ ไอ้แท็กอ้าย นี่ไงหลบทัน ชุบชุบชุบ พอลงจากไดโนเสาร์ปุ๊บ ได้ลงจากหมาปุ๊บพวกนี้มันจะลงแล้วแหละ เอ้ยพวกเองไปไหนก็ไวไม่ควรจะขุดแน่นะ ชอบบินไม่ให้กลัว ไปทำไมปืนตัวนี้มาเดินไม่ได้ โอ้ยไอ้นี่มันซัฟเฟอร์ ไม่ใช่เหล็ก โอ้ยอันนี้มันขึ้นไปได้ได้ไงวะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวนี้หมาไม่เก่งวะไม่สอยไว้บุญ มามาดิโอเคเพื่อน Let's go ได้ไหมได้ไหม Obsidian โลกใบนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว โอเคปัญหาคือควรจะเข้าไปข้างในนั่นอย่างไร เนี่ยมันไม่ปีนอ่ะ ควรเดินไม่ได้ ไม่ มันต้องเลี่ยงอ่ะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมาห้องมุมนี้แทน เนี่ยที่พวกเกยังเดินเข้าไปได้เลย เฮ้ยหรือว่าที่นี่มันมีแมนติคอยล์ เดี๋ยวเดี๋ยวเลือดสักหน่อยไปโดนจู่โจมแบบปุ๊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 บ เฮ้ยมันไม่ให้ปีนดินด้วย โอกาสจะไม่ปีนเลยเนาะ ไม่เป็นไรลงทางนี้ก็ได้ ไม่เข้าก็ไม่เข้า ไม่ง้อหรอก เดี๋ยวคนง้อ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย เองจะมามาติดบักนี้ไม่ได้ ไปกินฟอสเซอร์ เจดู อ๋อไม่ใช่ ทุกครั้งที่มันเห็นเรื่องสูงเนี่ยคือมันกุกปันไปทุกทีแล้ว ไม่เป็นไร เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี อุ้ยไม่เอา แต่เรียกความรู้สึกโคตรช้า ไปนั่งเพ่งอยู่เฮ้ยโดโดอะไรวะ วิวเท่าไหร่สแตนเท่าไหร่ วันนี้คือความอันตรายอย่างไรของวอโดวายโดโดโมโม โอเคเรากำลังเข้าเขตอันตรายเตรียมตัว อีเจ็คแยกร่างไปสองคน เขตนี้มีคนตุยมานับตอนนำละ เฮ้ยตกใจหมดแมว แบดแอนเบกาโนดัน เฮ้ยคือต่อส้นตีนเลย เฮ้ยตัวน้องแม่งเดินไปทั่วแผนที่เลยเนาะ เฮ้ยแปลกดีว่ะไม่เจอหมึกกล้วยเลย อย่าบอกมันอยู่ลึกกว่านะ ฮะ โซฟักชิดว่าแม่งมานัดกับมือ นี่อะไรเนี่ย ไหนแม่ง ถามคิว ตีกันค่อยถาม ได้หมด เอ๊ะตรงนี้มันเหมือนตรงที่เราเคยมาตายตอนต้นเกมเลยนี่วะ นั่นนั่นอะไรวะเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีแผนไอเดียจริงๆ ปุ๊บ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ชุบ ไปไหนมาอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
นั่งนิ่ง
นั่งนิ่งหลับวะดิใช่ปะ
ไม่จริงไม่จริง
คนเป็นห่วงโง่
มามามา
คนเป็นห่วง ไปไหนมา เอ้ยนอนได้เออนั่งได้คนเดียวได้
เย็บ
โอ้ my god โซบนิชินะบอ
ตัวอะไรวะนะ
อนเดโซ อนเดโซ เออสวย นั่นแหละ very good โคตรเทมได้บุกนู่นน่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
พันแปด
อืม
ตอนเทมมาเท่าไหร่วะ พันเจ็ดอ่ะ
ไม่เอาที่บ้านไปใช้อ่ะ
เออเขาเขา toxic ใส่ไว้ในตู้ ตู้ไฮโมเฟียแล้วนะ เขาไปคิวมาตัวหนึ่ง
นะ อุ้ย
บิโกเที่ยวด้วยไอ้เกาะนั้นที่เขาไปอ่ะ โคตรโหด
ได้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 
ไอ้เกาะนั้นอ่ะ ไอ้ที่ใช้ toxic อ่ะก่อนที่มันจะละลายกลายเป็นน้ำ
เออว่ามาละละลายได้นี่หว่า
ออลิเวออกไปหาของให้ให้เดาให้ก็ ก็ดีนักหรอก ตอนแรกนึกว่าที่รักอะตกบันไดตายไปละ
เรา อุ้ย
เอาไอ้ยังโทรหายบ่
ไม่นะ แล้ว ทำไอ้นี่ได้ ยากันแมลง
เอ็นมีไอคิวแทงอยู่ว่า No, don't do this. Go away, fuck shit idiot. นั่นแหละคุณจะได้รับรู้ความเจ็บปวด เอาทีนี้หนีเป็นหมาเลยเรียบร้อยตายแล้ว แค่นั้น ไม่มีใครไวก็ได้แบบตัวนี้เราไปดูด้วย มันต้องมีเว้นวรรคไว้หน่อย
โดโดเล็ก
พวก elemental อะไรเงี้ยไม่ไหวกับตัวเดียว ได้บุกตัวนี้มันเก่งว่ะ ถ้าไปจับมาจากป่า
ไปยังไงโค้ด
ไม่เฮียนี่อะไรเนี่ย ฮะ เอ๊ะ ไม่ได้มีให้มึงแต่นี่ โทษละเก็บศพ ชื่อเชี่ยนะ
ท็อกซิกเอกมีปะ
เอ๊ะ ออฟฟิศได้ไม่มี
อืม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 
แล้วเราต้องรีบทำตู้เย็นใช่ไหม
น่าจะนะ
ไม่งั้นมากูไม่เอาตอนหรอก แล้วนั่นมันคือตัวเหี้ยอะไร โอ้ย ทำไมตัวแปลกๆเอาละ ไอ้เหี้ยเนมเวทเห็นมันโดดเลย เนมเวทนี่มันเป็นผีเหรอหรือว่าอะไร ทำไมตัวมันดูไม่สมประกอบแล้วก็แบบ น่าเกลียดน่ากลัวมันซอมบี้โผล่มาจากดินด้วย
ตัวอะไรหน้า หมาหมาอยู่ทางขวา ของแรกมาใส่หน้ากาก
เว้ย ก็ตัวต้นฉบับมันมันจู่โจมแปลกๆออกมาจากดินเนี่ย
เออนั่นดิ
เหมือนซอมบี้เลยนะก็ทำเสียงน่ากลัวน่ากลัวด้วยเป็นสัตว์ปกติ
ใช่
แต่เห็นบอกว่าเหมือนผู้ตระกูลลิงลงอะไรอย่างงี้บอกว่า
เออเออประมาณนั้น
ก็กำลังกลับไปด้วยความภาคภูมิใจ
ความปักได้ ใช่เยอะไหมนะเจ้า มันติยังอยากเล่นอยู่หรอวะ
อยากดี
ใช่
ทำไมมันมีตัวมาแทนมันที่ด้วยวะ โอ้ยชิ ลงมาเจ็บเลย เฮ้ยงงบนนอนได้เยอะเลยเหรอ เอาจัดการได้
นี่
วันนี้เขานั่งคุยของกันแถวเนี้ย
มีของเฉยอะไรวะน่ะ
เราทำบ้านทำพวกเทคเป็นฟีเจอร์
กิน
Yes. Wait. ไอ้หมาเวนไม่ต่างกันหรอก เดี๋ยวกูก็โดนแดกหรอก
โหแล้วงี้เนี่ยไปหาไข่ไหนวะต้องไปไล่จับมันอีกไง
เขาไม่รู้ว่าเขาไปตี toxic ตายตอนไหน แม่ตอนมันชุลมุนเนี่ยเนี่ย เข้าไปตีบอส บอสใหญ่ตาย ก็บอกมา
ที่นี่แหละ
ช่วงนี้รอบบ้านมันมีตัวแปลกๆตัวเดียว
โอ้โห
ตอบได้คำเดียวว่าไม่ค่อยปลอดภัยหรอก
ไอ้ที่
กลับมาอยู่ในช่วงหวาดระแวง
เหลือเชื่อ
ชิด โอ้โห เอ๊ะ มัน พวกนี้มันโดนหาที่อยู่ เรื่องมันมีเยอะอะไรกัน เก็บไว้กันนกเมือง อะไรเนี่ยครอบครัว
ข้างบนตัวดำ
ว้าวคิดเจ้า ไปบน
ถ้ามันทำอะไรยิงตายทั้งบ้านแล้ว
อะไรอ่ะ
เจ้า เดมนิก
ได้เท่าไหร่
สี่ เอ็ม
เชียร์ละ ไม่มีในเฮียนะไปเยี่ยมคนเนี้ย นี่เมื่อกี้ล่อมันออกไปไหม บ้านเราก็ย่างตามมันเลย แต่ไม่ต้องห่วงถ้าไม่อยากล่อมันเดี๋ยวเขาจัดการเอง
ไม่ทำอะไรหรอกมั้งเดมนิกตัวเนี้ย
ปกติดีมันอีกไม่เรือนทุกตัว ขนาดบูดอะ ในกัดเราอยู่
จบละ
damage มันอาจจะไม่ได้หนัวมากนะมันจะมีจังหวะหนึ่งที่มันจะใช้เป็นปืนกลอะ
อ่าเออ
ทำ damage เป็นปืนกลนะโคตรเจ็บ
แม่งสู้ไม่หยุด โอ้ เพราะ ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยเพราะมีที่จับตั๊กแตนไม่เจอตั๊กแตน
อยู่ทะเลทรายไม่ใช่เหรอตั๊กแตน
เห็นมันหมดแล้วอะก็เลยมาหาแบบตัวเศษ